วัสดีครับ ผมขออนุญาตแนะนำการใช้รถ R12 นะครับ <coughs> ขั้นแรกนะครับ กุญแจที่เราได้นะครับ จะเป็นกุญแจหลัก 1 ดอกนะครับ แล้วก็ กุญแจสำรอง 1 ดอกนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นเลขของกุญแจนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าลูกค้าได้ไปนะครับ อันนี้ถ้าหายเราสามารถใช้กุญแจสำรองอันเนี้ย เพื่อ เสียบได้เลยปุ๊บ ปิ้นจิ้มตรงนี้แล้วสตาร์ทจะมีสัญญาณนะครับ ต่อมานะครับ พามาดูปุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับ เราใช้การปรับระดับให้พอดีข้อมือนะครับ ค่าดันไปแล้วก็สามารถปรับระดับได้ความกว้างของเบรกคลัตช์นะครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่เขาแถมมาให้นะครับ เอาไว้ ควบคุมในหน้าจอ TFT นะครับ แต่ของเราอาจจะไม่ต้องใช้ครับ ไฟ สูงนะครับ ถ้าเรากดจะเป็น ไฟแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดันออกก็จะเปิดไฟสูงนะครับ ต่อมาเป็น cruise control นะครับ cruise control วิธีการใช้นะครับ กด on พอ on เสร็จ รถวิ่งประมาณ 30-40 กิโลเมตร เราสามารถกดเซตค่ารถจะ วิ่งโดยที่เราไม่ต้องบิดคันเร่งครับผม ถ้าลูกค้าจะเพิ่มความเร็วสามารถกดตรงนี้ขึ้นได้ เขาจะขึ้นทีละ 1 กิโลเมตรนะครับ หรือกดถอยหลังลงได้ทีละ 1 กิโลเมตรครับ วิธีการยกเลิกเขานะครับ เราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่กำเบรกกำคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ รถเขาจะยกเลิกให้อัตโนมัตินะครับ หรือว่าปิดก็ได้นะต่อมานะครับก็คือปุ่มอุ่นมือนะครับ เราสามารถกดได้เลย ก็จะเป็นปรับระดับนะครับ จะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ปุ่มไฟผ่าหมาก ครับผม อันนี้ปุ่ม traction control นะครับ เป็นการล้อกันสะบัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ควบคุมในหน้าจอนี้นะครับ เมื่อเรากดลงปึ๊บปึ๊บ หรือกดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนเมนูต่างๆครับ แต่ถ้าเรากดค้างจะเป็นการโอเค หรือว่ากดค้างปุ่มข้างบนจะเป็นการกดออกครับ อันนี้นะครับจะเป็นปุ่มไฟเลี้ยวครับ อันนี้จะเป็นปุ่มแตรครับ อันนี้จะเป็นที่ไว้โทรศัพท์ครับผม ที่ไว้โทรศัพท์นะครับ การวิธีการใช้นะครับ เราดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็หมุน ตามระดับโทรศัพท์เราได้เลย แล้วเมื่อเราปิดเราก็ปิดนะครับ เขาก็จะล็อกโทรศัพท์เรา ปุ่มต่อมานะครับ อันนี้ครับเป็นปุ่มสวิตช์ เปิดปิดหน้าจอนะครับ อันนี้ปรับโหมดครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม Start Stop ครับ ถังน้ำมันเรายังเป็นกุญแจอยู่นะครับ เราสามารถใช้แม่กุญแจนี้เพียงกดปุ๊บไขได้เลย ต่อมานะครับหน้าจอนะครับ การเปิดหน้าจอนะครับ เรากดปุ่มนี้ได้เลย หน้าจอก็จะขึ้นแจ้งเตือนต่างๆนะครับ สีเขียว Cruise Control Traction ABS ถ้ากระพริบอย่างนี้คือรถเขา standby นะครับ ก็คือเราสามารถ พอขับแล้วเขาจะระบบเขาจะหายครับ แต่ว่าเมื่อพี่ปิดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ ปุ่ม traction จะค้างครับ แปลว่าปิดอยู่ครับ ถ้าพี่กดค้างก็จะหายไปครับ หน้าเมนูนะครับก็จะมีนี่ ถ้าเรากดเลื่อนขึ้นนะครับ ก็ จะดูได้อุณหภูมิ วัดลมยาง แบตเตอรี่ น้ำมัน เร่งความเร็ว แล้วก็ถังน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรครับ trip A trip B total นะครับว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าคำว่า step นะครับ ก็หมายถึงการเข้าไปเซตค่าต่างๆครับ อันนี้โหมดนะครับที่ผมบอกจะขึ้นโชว์ฝั่งนี้ครับ ก็ มี Rain Road Dynamic ครับผม สามารถปรับได้เลย Rain ก็คือฝนตกครับ ระบบ ABS traction ทำงาน คันเร่ง ทุกอย่างจะทำงานแบบเบาๆครับ คันเร่งเราบิดแค่ไหนเขาก็จะไปช้าๆครับผม Road ก็คือ ABS traction ทำงานเต็มระบบ แต่คันเร่งเปิดได้มากขึ้น ต่อมาก็คือ Dynamic ก็เหมือนโหมดสปอร์ตครับ สามารถบิดกระแทกคันเร่งได้เลย traction ทำงานน้อยลง ABS ทำงานปกติครับ อันนี้ก็เป็นไฟ2เกียร์ครับ ต่อมานะครับเป็นหน้า Setup นะครับถ้าเราจะเข้าไปกด Setup นะครับ กดปุ่มโอเคค้างปุ๊บ เขาจะเข้าไปแล้วนี่ ก็จะมีหน้าเมนูต่างๆเลยครับ System Display Service นะครับ ก็ ถ้าเราจะเช็คว่ารถเราอ่ะจะเข้า ถึงเมื่อไหร่จะเข้าเช็คระยะนะครับ เรากดอันนี้กดโอเคไปเลยครับ กดเลื่อนลงเขาจะบอกหมดเลยครับ ภาษา มีหลายภาษามากเลยครับ